อรูปพ่อหน้ารูปไข่ไข่เจียว มันสิใจขาดได้หรอ โอ้โอ้โอ้ เออ มีคอแล้วพ่อ
เห็นข้อไปแบบนี้
พระเยซูยัง ยังพอยังบ่เห็นคอดึง อย่าไปด่าเรา
นี่หัวเราะอย่างนี้ดีแล้ว
หน้ารูปไข่
สาร
บ่แม่น
สารอันนั้นหลั่ง
ไข่เต่า
อะดรีนาลีนในสมองจะหลั่งให้มันหัวเราะดี
เนาะ
หัวเราะบ่อยๆไปลองฟ้ามานี่ลองฟ้าย่านหยัง
อีหยังเนี่ยว่าแม่นผู้ป่วย <laughs> เอตุสู้อยู่บัดนี้
โอ้ยต้องเฮ็ดหยังก็บ่ดีเนาะคนนี่เนาะ
เทพก็เอาบ่อยู่ดอกพ่อ
อืมไปเป็นหยัง บักลาย่านบักฟ้าย่านเจ้าเห็นบ่
คืออ้วย
มึงบอกเอื้อหัวมึงโหลกแท้หัวโหลกแท้ ฟ้าย่าน
หัวจะน้ำตาแตกติดไว้ก็บ่เลี้ยวดอกนะ
เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม
พ่อตุ้มอย่าเฮ็ดข่อยสิไหลให้เด้อมื้อแลง
เอาไหมเอาไหม มันคือเปลี่ยนจังซี่มันคือบ่เลี้ยวให้ข่อยวะ ฮะ ตายละเฮ็ดจังได
อย่าให้บาปเด้อพ่อตุ้มคอหัวน้ำแดงค่ะ ดึงขึ้นอีกพ่อกำลังดีแล้ว คือจะไปหลายมือแล้วล่ะนะหน้าทรงบวมทรงเขียวค่ะ ไม่ อันนี้คือการแซงวะนี่แม่ ใจแอนคืนบูดคืนเขียว พ่อบ่ต้องพัน
บ่แม่น หน้าข่อยหยด
เทพสิเมิดมวนแล้วแต่พ่อสิเลี้ยวบ่
บ่แม่น เราดึงผิดทางเราต้องดึงจองซะเนาะ
สิบ่กินหมูสามสั้นสามเดือนจ้า ดึงใส่หูหนาเลี้ยวเทพพ่อ
เออว่าเนาะ
อันนี้เนี่ยนะขี้แฟน
คือ
ปึ๊บ
คือดึงคือแล้วดึงคืนอีกแน่พ่อ พ่อก็คือเหนื่อย แคปไว้ทุกช็อต
เออ
พ่อมันสิเมิดหมด
โอ้ยมันก็คือเก่าแหล้วเนาะ
ต้องไม่กินข้าวสักปีหรอเลย เออ
โอ้ย
ป้านหมอจนคิวทีมป้าผู้ติดตามคือไลฟ์เขาจะได้ว่าเขาจะมาฟังเลย
ติดได้อยู่แต่มันน่าอยู่บัดนี้
ทุกคนตัดคลิปลง พ่อมาต้องพันแม่ดึงใส่หู ตัวยัง เอาเสื้อมาดึงหนาพ่อเนี่ยเปลือก
เออเออว่าดี
ตัดไหมออกแล้วคือเป็นหนากะลังเดียวคือเขาแล้ว แม่ แม่เบิ่งหนา แม่เบิ่งหนา
เป็นที่ช่วยแดนสวย
แม่ยิ้มคือคนเขาโรงพยาบาล โอ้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 มี คือพ่อบาสิดึง โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
ดึงกลางน้ำ เอาหน้าเด็กลง แม่อุ้มได้แฟนไหมเลย พ่อเลือดมันบ่แลน เลือดบ่แลน มันออกม่วงเลยเด้นี่
ได้ละเฮ็ดหน้าเรียว
ทำใจนะน้องยูนะพ่อก็โตแล้ว
เอาวะ
เขียวแล้ว พ่อมาไกลมาก รับยาด่วน
อันนี้ไม่ไม่อันนั้นเด้อนี่ ไม่เฮ็ดเสร็จเด้อนี่
ไปหาเสาน้ำเกลือว่าน้องยูกูเขาลงมา คอยบ่กล้าเข้าห้องน้ำ จิต
อันนี้
จิตเวชว่างอยู่เด้พ่อ
อันนี้
หน้าเขียวเลย บ่พันแล้วก็
หน้าเริ่มคือไอ้ไหมแล้ว
ดัง
เห็นปะ
ปาด บอกไอ้ใหม่มาเบิง
นี่เห็นปะ
เลือดบ่
อันนี้ไม่เด้อนี่
เลือดบ่
เอออันนี้ไม่เฮ็ดเสร็จ
อยากเห็นแมวแมวจังไหนพี่น้องเลี้ยง โอ้โอ้โอ้ขอเสียงนะครับ คอยหัวจะลานคอยตื้อ
ขอเสียงนะครับเอ้ยหน้าเลี้ยวขึ้น
ตรงแก้มเขียวแล้ว แม่อุ้มบอกได้น้องยุกินยาบอกพ่อตุ้มกินยาแล้ว พ่อหน้าเขียวแล้วไม่ยังนั่นพ่อ ไม่ยังหลับพ่อไม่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  เหมือนนักแสดงใจชายจีน งอวีเหยียดโอ้ยตัวเลี้ยวตรงใด เอาเทปดึงจมูกด้วย หน้าเปลี่ยนสีแล้วอึดอัด ทรงคือเพื่อนสาว ปาดมันเขียวเลย มันออกม่วงอะตอนเนี้ย
ป๊าดโถ
มันม่วงอะตอนเนี้ย
ว่ามัน
หนาเรียวคักว่ะ
หน้าม่วงแล้วตอนเนี้ย
ว่ามันแหนมมันอยู่เซเว่นนั่นวะ
ผมหลุดออกมาบ่นั่นน่ะ
บ่
บ่หลุดดอกค่ะพี่น้องแล้วภาษาหัวหัวแล้วมัน
บ่รุ่นนี้
มันเป็นน้ำมัน
รุ่นนี้หากผมยังแข็งแรงอยู่
เอาที่พ่อสบายใจ พ่อหายใจบ่อิ่ม ความดันสิขึ้นเด้พ่อ ปาดหน้าทั้งเรียวทั้งยาว
โอ้ย มันต้องได้เฮ็ดศัลยกรรมอีหลีแล้วเนี่ยครับ
แมว แมวว่าซั่นแม่ เดี๋ยวพ่อก็โตค่ะคือเขาโตมาแห้งพอ ดึงแต่จมูกก็เรียวละเออ
นะเออ
น้องอยู่ทำใจนะคะเดี๋ยวพ่อก็โตแล้วค่ะ
พ่อตุ้มไปเฮ็ดดังนะ
หนูว่าพ่อไปนอน
ไปดัง
ผมคืออยู่ทรงแท้จับไปทางไหนก็อยู่มันมีแต่น้ำมัน หอบแล้ว ขนาดบ่ทันได้ย่างเลย ดึงขึ้นแหมบ่แม่นบีบจมูก
ดึงแบบใดเนาะบัดนี้
นั่งดีๆเบิ่งพ่อเพื่อมันจะรอขึ้น
สมมุติ
ผมบ่ได้สระ
สมมุติว่าเสริมจมูก
โอ้ จะบ้า
แล้ว
แม่เบิ่ง แม่หันมาเบิ่งอันนี้ แม่
อ๋อค่ะ
สมมุติว่าเสริมจมูก
หันมาเบิ่งอันนี้
ก็
สูเฮ็ดทั่วทีบทั่วแดนเด้อ
ก็สิเป็นจั่งซี้
คือ ย่านอะไร
เอาหน้าพ่อคือเปลี่ยนบัดนี้
หน้าพ่อก็คือหมู
เออ หน้าพ่อคือเปลี่ยนว่าบ่ไปเสริมมามัน
น้องน้องไปเอายาก็ลูกไป
โอ้ยก็สิเสริมดังแบบนี้ว่าเสริมหามันเด้อเออเซาเซาเซา โอ้ยเนาะ
แต่พอเสริมกับผู้ให้อะ
โอ้ยก็เสริมดัง
แม่เสริมเราจะเป็นแบบนี้ กูบ่เสริมแม่มัน
บ่เสริมมามันเด้อแบบนี้
โอ้ คือหนูค่ะปะนี่ คือดังหมูค่ะ พ่อ ไรนี่มันอะไรกันคะเนี่ย มันนี่ยังกันคะ
มันมีพ่อเขาเสร็จเลย
คอยสิ คอยสิบ่กิน ถ้าเสริมเราเป็นแบบนี้อย่าคิดเด้อพ่อ
เรื่อง
น้องยูลองยองเอาเยลลี่มาแทงหัวพ่อหน่อย
เรื่องเจ็บตาวะ ตาสองชั้น
เป็นเพื่อนเล่นให้ลูกตลอดนะ
คิวพ่อสิออกเด้อนั่น
เฮ็ดตาสองชั้นเนาะ
เฮ็ดซื่อเสียงหัวหน้าเฮ็ดเสียชื่อเสียงหัวหน้าวง คอยสิบ่กินดังหมู ถ้าเสริมมาแล้วได้แบบนี้จะไปเข้า โอ้ยตรงนี้ตาสองสั้นก็มา เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เฮ็ดตาสองชั้นนะ
อืม คนตาหลุดเด้อเด้อ กินยิ้มละจ้าคุณน้าผัดกะเพรากินละ เอามันก็เป็นตาพี่เฟิร์สป่ะนี่
อืม
<laughs> มันก็เป็นตาพี่เฟิร์ส หัวจนเจ็บท้องปวดเขี้ยวอยู่ก็ได้หัว
ตาบ่สำเร็จดอกตานี่
พ่อยังไปเสริมให้มันสวดอยู่เหรอ
ตางามอยู่ละ
<laughs> ตางามมาใส่
แต่ดังพ่อยังข้องใจอยู่ดัง
ตางามมา เอาซาพ่อตุ่มสีนอนไหลละ ดึงจมูกพร้อมดึงตา
ดัง ดังข้องใจอยู่
จะทำตาสองชั้นทำไมเอาตีนกาออกก่อนอุ๊ย แม่ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
อ๋อ อืม
คืออีเกียดังเวียง
อืม
อีเกียดังเวียง
สู่เฮ็ดไปทั่วไปทีบเด้ออยากอายคนเด้อ เขาว่าเจ้าขึ้นมาเป็นผัวเด้อ
คือหมูดูดดิน
เสริมดังเสริมดัง
พ่อ คือหมูดูดดิน
เนี่ยแต่ขี้เดือด
หมูดูดดิน หน้าเปลี่ยนอีหลีพ่อ พ่อ
น่ะเปลี่ยนไปทางที่ดีว่าหรือจั่งใดก็เดี๋ยวนี้
โหดเลยเจอเจอว่าจันพิมพ์ ชื่อป่วยก ป่วยก คือหมูป่าพ่อยัง โอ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 
ว้าย กำลังว่าสิ ไปหาดึงหน้าดึงตาซั่นเด้อก็เลยเทสเบิ่งซื่อดอก
แคปทันเดอร์โพด มาทำแม่ปาลวิคินี่ เขาด่วน ปาลวิคินิงดูดไขมันเหนียงด้วย ดูดหนาด้วย โอโอโอ นักแสดงไส้อิ๋ว
ต้องอันนี้
คือข้างข้าวแม่ไก่ ลงไหลปุ๊บรูปเต็มเพจเลย หมูพ่อ พ่ออย่าเห็นมันผู้ให้ กิมมี่ ไฟจะดู ดูดว่าพ่อ แคป
ปัดหน้าพ่อย่านตัวนี้แหม
พ่อมึงดูสิ
เอาอีหลีได้กี้
พ่อเพิ่งรูด
เอาเบิ่งเด้อเนี่ยเอา
เออ
พุ่นแหม หนังคนนี่ยังสิเกี่ยวว่าได้ปานนี้
พ่อล้อไปลดหุ่นมาก่อน
โอ
อันดับแรก้ พ่อลดหุ่นก่อน
หนังคนนี่ยังสิว่าพับได้กระดอกกระเดือปานนี้
เออ
แสดงว่าเฮาหนังย่านเด้อน่ะ
เออลูกเคยมาเบิ่งพ่อตาย แคปทุก พ่อกระเท่าละเนาะสันพี่
อย่าอยากยาเด้ออยากอายเขาเจ้า ผู้ให้คักลูกพี่ซั่น
แวกขนหน้าเรียบเนียน
เดี๋ยวลูกพี่ไปดึงนาลูกน้องลูกพี่ก็เลยเทสซื่อๆ เทสว่าดึงมาแล้วสิเปลี่ยนอาการได้ซื่อเด้อเดี๋ยวนี้
หาว่าแล้วเด้อดูดีๆแล้วก็มีมุมหล่ออยู่เด้เบิ่งคักๆคักๆ
เนี่ยโอ้ยพี่ดวงพรน่ะ
แต่ว่าต้องเบิ่งแบบเบิ่งคักๆอีหลีแม่นบ่
โอ้ยอย่ามาจ้อง
แบบเบิ่งปกตินี่คือบ่ทันได้เห็นแม่นบ่
อย่ามาจึ้งกันโดยเนาะ
โอ้โอเมีย โบก็เอาบ่อยู่แม่รุ่นนี้
โบยังเนี่ยนะ
โบท็อก
โบท็อก
หัวหน้าวงเปลี่ยนไปเฮ็ดดีๆแล้วเป็นอะไร ใช่พุ่มฝนตกแห้งอยู่นี่ก็ตกค่ะตกแบบหลายชั่วโมง พ่อเป็นคางทูมแล้ว
โอ้ยแต่เลือดตัวน่ะ
คอพ่อ ก่อนจะดึงหน้าเสริมคอก่อนว่าพ่อ ในดอมพี่ยูพ่อคงจะด่างลูกคงเยอะ โบราณค่ะ สิว่ามีไผจ้างวงเฮาแล้วหัวหน้าเสียเส้นเอา
เอา
แสดงว่ากี้บ่มีงานขย้อนจังซี่ติพ่อ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ลูกพี่ว่าได้เสียเสียนเด้อลูกน้อง ลูกพี่สิไปดึงนาลูกพี่ก็เลยเทสเบิ่งว่า
คือพ่อแม่กี้บ่ได้ไปงานนี่กี้ก็เสียเส้นตินี่
เออ
เพิ่นเลยบ่จ้างบ่
อืม
โอ้ ว่างซั่นติแม่
อิหยัง
ฮะ
เป็นจั่งซั้นเลย
อือ
บ่แม่น
พี่ยูไปมหาลัยบ้างไหมคะอยากถ่ายรูปด้วยพรุ่งนี้จะเข้าไปค่ะ
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้เจอกันไหม น่าจะตึกตึกหนึ่งแม่นบ่พ่อ
ตึงหนึ่ง
ตึกหนึ่ง
อืม
ช่วงเช้าไหม
ตื่นแต่เช้าเลย
แล้วแต่หนูเลย
พ่อพาคิดไปห้องแหน่มา
เอาไปหยังไปคนเดียวบ่ได้บ่เนี่ย
เอาไลฟ์สดอยู่คนดูสิหาย
ไปพ่อได้ค่ะเอาไป
หน้าแหลกคักว่าซั่น
ไปเอานักไปเอายามากินอยู่ในพกไป
เอาน่ะพ่อถือปะ
ไปลาไปรถไป
เอาภาษาอังกฤษจะลงแล้วเด้อบัดนี้
พ่อไอ้เว้าทา พ่อไอ้เว้าทา
บ่กินสิลงแล้วแบดสิมืด
เออเออลงรถลง
เออเออแล้วแต่แล้วแต่
บ๊ายบายค่ะขอบคุณที่มาหัวเราะด้วยกันนะคะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกับ
เอาพี่เอาพี่เอาเข้าหาไป
เดี๋ยวเจอกับรายการนั่งยัดหาแล้วด่าคนใหม่ได้อีก ไลฟ์หน้านะคะสำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
พากันไปติดตามทางนั้นนะครับ ไลฟ์นั่งเพ้อเวอร์แล้วก็เจอด้วยนะครับ
ความในใจปะเนี่ย
นั่งเพ้อเวอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไลฟ์ต่อนะคะเดี๋ยวหนูจะมานั่งวาดรูปละ
แล้วก็เจอด้วย
บายบายค่ะป้าคนดูว่าไปเซอร์เลยมานั่งหัวอย่างเดียว
เอาไป